พวกเราหัดรักษาอุโบสถศีลกันบ้างเนอะ พระพุทธเจ้าสรรเสริญมาก อุโบสถศีลอันเป็น <coughs> ของพระอริยะ นะคือมารับประทานอาหารหนเดียว มาอยู่อย่างพระดูสักวันหนึ่งคืนหนึ่ง นะมาฝึกใครได้ฝึกบ้างหรือยังเนี่ย ยกมือซิผู้ชาย
ยังครับ
มาหัดฝึกบ้างนะ ลองมาดูที่กินข้าวหนเดียวอยู่ได้ไหม อาตมาก็ยี่สิบปีแล้วนี่ กินข้าวหนเดียวมายี่สิบปีแล้ว อืมก็ไม่ตายนะถ้ามันตายตายไปแล้ว อืม มีครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เพิ่นก็ฉันหนเดียวนะเพิ่นก็ฝึกฉันหนเดียว เราตถาคตฉันหนเดียวพวกเธอทั้งหลายพึงฉันหนเดียวเถิด การฉันหนเดียวทำให้โรคาพาธคือความอาพาธมันน้อยลง นะตัวเบา อาหารการแสวงหาอาหารก็ไม่เป็นภาระโลก นะใช่ไหม เรากินสามหนภาระโลกมันเปลืองโลกทรัพยากรโลกต้องเข้าท้องเราเยอะ อันนี้เราเข้าแค่ครั้งละหนน่ะมันมันประหยัดทรัพยากรโลก เขาจะบอก มาฝึกดู มาฝึกขันติมาฝึกอดทนดูดูทางเรียกว่าเดินตามทางของพระอริยเจ้า ทางของพระอรหันต์ท่านเดินสายนี้ไม่เป็นภาระโลกมาก กินแค่ครั้งเดียวก็อยู่ได้ แต่ช่วงฝึกบางทีบางครั้งฝึก ถ้ากิเลสมัน มัน ขุดออกมาก ยิ่งเอาสติตั้งเท่าไหร่ยิ่งห้ามเท่าไหร่มันยิ่งออก นะฝึกอบรมแล้วอบรมเล่าสอนเท่าไหร่มันก็จะฝืนออกมากิเลส ตัวสติก็ตั้งอบรมสอนด่าตัวเอง มันก็จึงแทรกออกมาแทรกออกมาหลายอดซะไม่ต้องกินข้าวให้มัน นะยิ่งกินเข้าไปมันยิ่ง มีอำนาจมีกำลังมาก ระหว่างกิเลสกับธรรมสู้กันจิตใจของเราถ้าเราฝึก ในขณะที่จิตอบรมเพื่อให้ดับความโกรธความโลภความหลง ในสิ่งที่มันอยาก นะฝืน จากธรรมไป เรารู้เท่าทันมันอยู่เห็นอยู่มันฝืนออกมาเราก็ใช้สติปัญญาอบรม สอนตัวเองด่าตัวเองว่าตัวเองอบรมตัวเอง ไม่มีใครฝึกให้เรานะ พอเราฝึกแล้วมันยิ่งออกเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์บางองค์ทำไมท่านถึงอดข้าว อดอาหาร พออดแล้วกำลังของร่างกายนี่ นะกำลังของกิเลสมันก็เบาลงไปเบาลงไปเบาลงไปนี่ก็เรียกการฝึก ฝึกเพื่ออะไรฝึกเพื่อให้ตนได้ดี ฝึกให้ตนดีนี่แหละ นะพอตนมันไม่ดีมา เดินตามกิเลสมาหลายภพหลายชาติถูกกิเลสอบรมบ่มนิสัยจนสั่งสอนจนกระทั่ง จิตดวงนี้ไม่สามารถ ออกจากอำนาจของกิเลสได้ ถูกกิเลสครอบงำไปหมดแต่พอเราเริ่มได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าสอนว่ากิเลสนี้พาเราไปตกนรก พาไปทุกข์มากมายหลายภพหลายชาติ ไปเดือดในนรกก็เพราะกิเลส ไม่ใช่เพราะธรรมนะเพราะกิเลสมาเกิดแล้วทุกข์ยากเพราะกิเลสเกิดเป็นสัตว์หมูหมากาไก่เราก็เกิดมามากมายหลายชาติเราระลึกไม่ได้เฉยๆ เราเกิดมามากมายหลายชาติเพราะกิเลส เพราะนั้นเมื่อเราได้ฟังพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายพระบัณฑิตนักปราชญ์สอน กิเลสมันมีโทษมากนะมันไม่เคยมีคุณ เราสังเกตดูคนติดคุกติดตารางติดเพราะกิเลสนะ ไปถามดูเถอะคนติดในคุก ทำไมถึงติดคุกเพราะผมลักของเขาฉันลักของเขาทำไมถึงติดคุก นะก็เพราะว่าไปฆ่าเขาไปทำลายชีวิตเขา ใช่ไหม นะทำไมถึงติดคุกเพราะไปผิดผัวผิดเมียซึ่งกันและกันไป ข่มขืนเขาไปฆ่าทำร้ายเขา ทำไมถึงติดคุกเพราะไปโกหกมดเท็จหลอกลวงเขา ทำไมถึงติดคุกเพราะดื่มสุราเมาแล้วอาละวาดเมาแล้วขับรถชนคนตาย มันเป็นเพราะกิเลสเป็นเพราะศีลใช่ไหมล่ะ นะมันเพราะกิเลส ไม่มีหรอกคนไหนมา ไปติดคุกติดตารางเพราะผมเป็นคนรักษาศีล มีไหม รักษาศีลจึงจับติดคุก ค่อยบ่ได้ฆ่าไปเขาเลยจับติดคุกมีไหม มีไหม ไม่มีนี่มันมีแต่กิเลสพาไปใช่ไหมล่ะเพราะนั้นเราเห็นโทษแล้วมันมันมีโทษมากโทษทั้งในโลกนี้ก็เห็นอยู่ไปดู ในคุกในตาราง พุทธเจ้าต้องว่าบ้านไหนก็แล้วแต่ ถ้าในครอบครัวในตระกูลประพฤติไม่ดีสักคนหนึ่งแล้วเดือดร้อนทั้งตระกูลใช่ไหม อ่าคนในหมู่บ้านไหนหลังไหน มีคนไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันระแวงทั้งหมู่บ้านเลย บ้านเนี่ยหลังนี้โอ้คนนี้ชอบขโมยชอบงัดบ้านคนนั้นงัดบ้านคนนี้ ทั้งหมู่บ้านน่ะระแวงทั้งหมดเลยใช่ไหม เห็นไหมเพราะกิเลสเพราะนั้นเราเห็นโทษของกิเลสที่ได้จะมาฝึกอบรมตัวเองให้ดีให้พ้นจากอำนาจของมันไม่ไม่ใช่ง่ายนะ ฝืนทั้งฝืนทั้ง นะลำบากลำบน นะแต่ลำบากอย่างนี้เขาเรียกว่าทุกข์ พระเจ้าว่าทุกข์เพื่อจะพ้นทุกข์ ชาวโลกทั้งหลายนี่ดิ้นรนแสวงหาทรัพย์สมบัติ นะทำตามกิเลสทุกข์เหมือนกันบางทีบางครั้งต้องลำบากลำบนเหมือนกัน แต่มันไม่พ้นทุกข์ทุกข์เพื่อไม่พ้นทุกข์ทุกข์เพื่อไปทุกข์อีกต่ออีก แต่เรามาฝึกตนเนี่ย เห็นไหม อ่าเริ่มมาฝึกตนดูซิวันพระมารักษาศีลห้า ฝึกกินหนเดียวดูซิมันจะตายไหมทุกข์เพื่อจะพ้นทุกข์ทุกข์เพื่อจะให้ตัวเองดี เข้าใจบอก เนี่ยทำอย่างนี้พระอรหันต์พระพุทธเจ้าคนสรรเสริญมากว่าเป็นคนที่รู้จักฝึกอบรม มีชีวิตอยู่ร้อยปี มีชีวิตอยู่วันเดียวแต่มีศีลประเสริฐกว่านะพระเจ้าประเสริฐกว่าด้วยนะ เรามาฝึกแล้วตายภายในวันนั้นเลยพระเจ้าว่ามีชีวิตที่อยู่อย่างประเสริฐนะแม้แม้จะตายเลยในขณะที่ปฏิบัติดี เรายอมไหมล่ะ ยอมกันไหมไม่ค่อยจะยอมนะ นู่นไปยอมให้เป็นอำนาจจะตกไปใต้อำนาจของกิเลสใช่ไหมเข้าใจป่ะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม อ่า อ่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นมันยอมอย่างพระพุทธเจ้าเพิ่นพาฝึกดูสิเป็นยังไงบ้าง พระพุทธเจ้าอดข้าว บำเพ็ญภาวนาหกปีนู่น จึงได้แสวงหา บรรลุธรรมเห็นธรรมขึ้นมาได้ เราทำเบิ่งก่อนนะสักวันหนึ่งคืนหนึ่งตายไหมน้อเนี่ยไม่ตาย เขาจะบอก อืมความชั่วมันตายแต่ความดีมันเจริญขึ้นเข้าใจไหม พวกเราก็จะเหมือนกับพระจันทร์ข้างขึ้น เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อยทีละน้อยพระจันทร์ข้างขึ้นก็สว่างขึ้น เข้าใจบอก อย่าทำเป็นเหมือนพระจันทร์ข้างแรมมันหลีลงหลีลงเข้าใจไหมหลีลงจนเป็นมืดตื้อๆเลยในใจนั่นแหละมันจะมืด เข้าใจไหมมาฝึก มาฟังเทศ ฟังเทศแล้วก็พิจารณาอสุภะ อสุภะนี่พระเจ้าว่าใครเจริญมากทำให้มาก และก็สามารถเข้าถึงบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ในปัจจุบันเลยนะพระเจ้าตรัสไว้เลยนะ เป็นพระอรหันต์ได้ในปัจจุบัน แต่ถ้าอุปธิหรือว่ากิเลสยังเหลืออยู่ถ้ายังไม่ได้อรหันต์ปัจจุบันจะได้อนาคามี ละโลกนี้ไปนี่จะไปเกิดที่สุทธาวาสพรหมโลก เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดที่สุทธาวาสพรหมโลกสุทธาวาสพรหมมันมีห้าชั้นเป็นที่อยู่สำหรับพระอริยเจ้าทั้งหมดเลย บุคคลที่เป็นพระอริยเจ้าจะไปเกิดที่สุทธาวาสตายจากโลกมนุษย์นี่ไปไปเกิดที่สุทธาวาส จะปรินิพพานในสุทธาวาส นี้การพิจารณาอสุภะเดินอสุภะดูร่างกายเป็นซาก ศพเป็นของเน่า ปากนี่ก็กินเข้าไปเอาซากศพเข้าไปในปากกบเขียดกุ้งหอยปูปลาในศพทั้งนั้นเลย กินเข้าไปคือต้องล้างต้องแปรงเอาไม้จิ้มฟันจิ้มมาดูดมดูสิ ที่ว่าปากมันสะอาดเราสีทุกวันแปรงทุกวัน ยาสีฟันหมดไปกี่หลอดแล้วนี่ แล้วมันก็ยังไม่หายต้องแปรงทุกวัน กินเข้าไปแล้วมันออกทางตูดเป็นยังไงซากศพเหมือนกันออกมันเน่ามันเหม็น มันตอนที่มันค้างอยู่ในท้องนี่ เราล้วงออกมาเป็นอ้วกออกมาใส่จานให้กินดูสิ ของตัวเองนี่แหละที่มันอยู่ในท้องนี่แหละอ้วกออกมา อันนี้เรียกว่าอสุภกรรมฐานมองดูเห็นความจริง มันไม่ใช่เรื่องหลอกนะไม่ใช่เรื่องโกหกนะพูดเรื่องจริง เอาเรื่องจริงมาให้กายนี้พิจารณาเอาจิตให้พิจารณาทำไมมันถึงหลง ราคะตัณหาที่มนุษย์ทั้งหลายต้องเข็นฆ่าต้องทำร้ายกันเพราะไม่เห็นสัจธรรมความจริงตัวนี้ราคะมันเลยกำเริบ นะถ้าอยากให้ราคะมันดับลงไปเนี่ยก็เรียกเข้าสู่ความเป็นอนาคามีดูตัวนี้ ในขณะที่มันอยู่ในท้องมันก็ดูดออกไปน้ำเลือดกลายเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองซึมออกมาทางรักแร้ทางหนัง นั่งดูซิเนี่ยนั่งทับทุกข์นะถ้ามันบอกจิตมันบอกว่าเออเข้าใจแล้วคลายแล้ว นะมันคลายจริงๆอ่ะนั่งดูนั่งดูทุกข์นี่นะ นั่งดู นะตัวปัดตัวเป่าตัวปฏิเสธ มันใช่หมดเลยตัวหวงนะสังเกตดูตัวหวงกาย ตัวหวงกายโอ้เห็นเห็นมันยากนะ